สวัสดีครับก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่องสวนฝรั่งออนทัวร์นะครับ มื้อนี้ก็ก็สิพามาห่อฝรั่งกันนะครับ คือเก่าครับ เพราะว่ามื้อวานผมไปตัดหญ้าคันแท้เนาะครับบ่ได้ ลงคลิปไว้เนาะ มื้อนี้ก็สิมาห่อเป็นมื้อที่สามนะครับ ต่อจาก วานก่อนนู่น ก็ คืออย่างผมบอกนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้หลายมื้อลูกฝรั่งมันก็ มันก็ใหญ่เนาะ ใหญ่ไวครับ เพราะว่า มันบางทีมันเราใส่ปุ๋ยไปแล้วมันก็มีฝนตกลงมาแหน่ มันก็ลูกก็ใหญ่ไว ถ้าเราบ่ฟ้าวห่อมันก็สิเป็นเพลี้ยนะครับ เพลี้ยมันก็สิมาเกาะอยู่ลูกฝรั่งเนาะ นี่ครับ ใหญ่ไวเลยครับ เห็นบ่ครับ ไอ้ ลูกนี่ที่ว่าผมห่อไปเนาะครับ ตอนนั้น แต่ว่าลูกนี่มันยังยังบ่ใหญ่เนาะครับ ผมเอาไว้ก่อน บัดทีนี้ ผ่านไปอีกสองสามมื้อมาเบิ่งใหม่นี่ครับ มันคู่กันนี่ครับ ใหญ่เท่ากันเลยครับ อยู่สวนนี่ถ้าเป็นลูกแบบนี้เด้อครับนี่ เป็นเหลี่ยมแบบจั่งซี้สิบ่เอาเด้อครับ มันบ่สมบูรณ์ มันเป็นกลีบนี่ครับ นี่ มันบ่สมบูรณ์ครับ เด็ดทิ้งโลดครับ เอาทุกเอาที่ว่า ลูกมันกลมนะครับ แล้วในในลักษณะนี่ครับ มีสามจั่งซี้ สามลูกจั่งซี้ครับ เอาด้านข้างนี่ออกครับ ด้านข้างสองสองลูกนี่ออกครับ เอาลูกนี้ไว้ครับ ลูกกลาง เพราะว่าลูกกลางมันสิสมบูรณ์เนาะครับ ถ้าสมมุติว่า ลูกกลางมันมีแมงจ๋อ แล้วลูกข้างมันสมบูรณ์ก็เอาลูกกลางออกเด้อครับ เอาไว้ลูก ลูกข้างลูกเดียว เข้าใจบ่ครับ คือสมมุติว่าลูกกลางนี่มันมันโดนแมงเจาะนะครับ เป็นรูคือมีเพลี้ยจั่งซี้ แต่ว่าลูกลูกข้างนี้นี่ที่ผมเด็ดออกเมื่อกี้นี่เนาะครับ ถ้ามันสมบูรณ์งามเขียวบ่มีหยังเจาะเขานี่ครับ พวกแมลงนี่ เราเก็บไว้ครับเราเด็ดแค่ลูกกลางออกกับลูกข้างทางนี้ครับ ถ้าลักษณะจั่งซี้นี่ครับ มีสองลูกนี่เอาไว้แค่ลูกเดียวครับ เพราะว่ากิ่งตัวนี้มันน้อยเนาะครับนี่ กิ่งตัวนี้มันน้อย ถ้าเอาไว้สองลูกนี่ เวลานั้นเขาใหญ่เขาสิโน้มลงจั่งซี้ครับ พอโน้มตรงนี้ตรงนี้มันสิหักนะครับ เขาสิโน้มลงเองครับ ถ้าลูกเขาใหญ่ถ้าเอาไว้สองลูก ถ้าเอาไว้ลูกเดียวนี่ เวลาลูกเขาใหญ่นี่เขาโน้มลงนี่ มันสิบ่ค่อยหักนะครับ แค่มันงอเฉยครับ เห็นบ่ครับ พอได้ห่อหมดแล้วนะครับ หลังจากห่อนะครับ ต้นหนึ่งบางทีมันก็ดกเนาะครับ บางต้นมันก็บ่ดก ก็สิขาวคุอย่างนี้แหละครับ กระดาษ นี่ที่ผมไล่ห่อมาแล้วสี่สิบต้น นี่ผมจะให้พาเบิ่งเด้อครับไอ้ต้นฝรั่งหงเป่าสือผม เป็นจั่งใดล่ะครับ ดอก ลูกดกเลย ถ้าคนเฮ็ดบ่เป็นนะครับ มีแต่ใบครับ ผมบอกได้เลยครับ นี่มันบ่แม่นใบเด้อครับนี่ เห็นบ่ครับผึ้งน้อย ที่ผมบอกในคลิปที่แล้วครับ ตัดแต่งกิ่งฝรั่ง ผมเห็น เขาก็สิมาตอมตรงนี้นะครับ มันติดเลยครับ ถ้าเขามาตอมแล้วลูกมันสิติดเลยครับ มันก็ดีอย่างหนึ่งไงครับ ว่าเขาก็ช่วยเหลือเราได้เนาะ เราก็บ่ต้องไปทำร้ายเขาดอก แค่ย้ายเขาไปหม้องใหม่ครับ เดี๋ยวเขาก็มาตอมเกสรเนาะ นี่ผมห่อไว้แล้วนะครับนี่ ถ้าลูกมันใหญ่เดี๋ยวผมสิชิมเบิ่งครับว่ามันมันสิหวานบ่นี่นะครับหงเป่าสือ ที่ผมห่อไว้ เห็นบ่ครับ หงเป่าสือนี่เบิ่งจั่งใดเวลาเก็บนี่ มันจั่งสิพอดีครับ ผิวเขานี่มันจะขรุขระจักหน่อยเด้อครับ ให้เขาขรุขระบ่ให้เรียบครับ แล้วก็สิสีออกชมพูจักหน่อยนะครับ อันนั้นน่ะหวานเลยครับ ถ้าคนเก็บบ่เป็นอีก เห็นขาวคือฝรั่งกิมจูนี่เก็บไปนี่ บางทีบ่ได้เด้อครับ มันก็บ่หวานคือเราคิดนะครับ รสชาติมันก็สิจืด บ่หวานเลยครับ เพราะว่าผมเคยชิมแล้ว ต้องให้ผิวเขาขรุขระจักหน่อย แล้วก็อมชมพูนะครับ แล้วก็ตัดใส่ขายเลยครับ อันนั้นน่ะหวานแน่นอนครับ เนื้อข้างในเขาก็แดงคือแตงโมเลยครับ ก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ เอฟ ซี ไอ้บางทีก็เว้าผิดเว้าถูกนะครับ บางทีก็เว้าตกไทยตกลาวเนี่ย ก็ขอโทษขออภัยเนาะครับ เพราะว่าผมก็เว้าบ่ค่อยเก่งนะครับ เหมือนพูดไม่ค่อยเก่งนี่แหละครับ แต่ว่าเฮ็ดงานนี่เต็มร้อยครับ บ่มีท้อเด้อครับ เบิ่งฝรั่งสี่ลูกนี่ครับนี่ ที่ผมห่อไว้เนาะ สี่คือสามบ่นี่เห็นบ่ครับ ลูกเขาใหญ่แล้วนะครับ ก็ ก็ว่าวัน วันเสาร์นี่แหละครับสิเก็บไปขาย ขาวหมดแล้วครับบัดนี้ ขาวจั๊วะเลยครับ น่ากินเลยบัดนี้ แต่นี่นะครับ เหตุผลของการ การห่อกระดาษเนาะครับ แล้วก็ถุง นี่ พอเขาเป็นเหงื่อเนี่ยครับ น้ำเขาก็ไหลลง บ่มีค้าง ถ้าน้ำค้างอยู่ในนี่แถวตูดตรงนี้เขานี่ครับ มันสิออกสีดำๆนะครับ เหมือนมันเน่า แต่ว่านี่มันไหลลงนะครับ นี่ ตัดก้นถุงนี่นะครับ มันก็ซอยได้หลาย กระดาษก็ซอยได้ ป้องกันแสงแดดเนาะครับ แล้วเป็นหยังที่ผมบอกในคลิปที่แล้วเนาะครับ ว่าถุงขุ่นกับถุงใสมันดีตรงใด ก็เรียนดีตรงนี้นะครับ เวลาลูกเขาใหญ่เนาะ เรามองจั่งซี้ปั๊บนี่ เรารู้เลยครับว่าฝรั่งเรานี่พอได้เก็บแล้ว มันจะออกขาวงาม ถ้าเป็นถุงขุ่นปุ๊บนี่มองที่บ่ค่อยเห็นหรอกครับ มันกันแดดได้ดีอยู่ แต่ว่า เวลาเราสิเก็บขายนี่เราบ่รู้ครับ เราสิมาเสียเวลาแกะมัดถุงแล้วก็มาเบิ่งนี่ครับ ทีละลูกนี่ครับ ว่ามันพอได้หยัง ถ้าบ่พอได้เราก็มัดคืนติครับ บ่ต้องครับ อยู่สวน แค่ผมมานี่ นี่ครับ เห็นเลยว่า พอเก็บบ่พอเก็บครับ พอบ่พอเราก็เก็บไว้คือเก่าจั่งซี้ครับ ปิดไว้ บ่ให้แดดมันส่องครับ แค่นั้นครับ เพราะว่าถุงนี่มันใสครับ มันมองเห็นครับ เพราะว่าเป็นถุงขุ่นนี่ คือจั่งผมบอกครับ มองแบบนี้นี่บ่เห็นเลยครับ ลูกใหญ่อยู่ แต่ว่ามองบ่เห็นว่ามันสิเก็บได้บ่ เราก็ต้องมาแกะ บางคนเขาก็มัดเนาะครับ ต้องมาแกะ ถามว่ามัน มันก็บ่เป็นหยังดอกครับ แต่ว่าเวลาเราเก็บไปขายเนาะครับ ลูกค้าเขาเวลานั้นเขาติ เขาติ เอ้า ฝรั่งเจ้าคือเขียวแท้วะ มันจะหวานมันจะกรอบไหมเนี่ย เราสิไปโกหกเขาบ่ได้ดอกเดะครับ บางคนเขารู้นะครับ ลูกค้า ว่าฝรั่งนี่ มันหวานมันกรอบมันสิเป็นผิวแบบใดเนาะครับ ฝากคนที่ว่าสิปลูกนะครับ บ่ต้องคิดมากครับ คิดว่าจะปลูกปลูกเลยครับ เราอย่าไปเสียเวลา ลงมือเฮ็ดโลด ลงมือเราก็เบิ่ง เบิ่งนำว่าเรามีน้ำบ่ แหล่งน้ำเราน่ะครับ น้ำนี่คือสำคัญที่สุด ผมบอกทุกคลิปเลยครับ สิปลูกหยังก็ช่างครับ น้ำนี่สำคัญ ถ้าบ่มีน้ำอย่า อย่าไปปลูกครับ ปลูกได้ก็ตายครับ รอแต่ฝน รับรองตายหมดครับ บ่ได้ บ่ได้เอาไปขายดอกครับฝรั่ง มีน้ำแล้ว เสร็จแล้ว เราตั้งตั้งเลยว่าเราจะปลูกจักต้นครับ เราจะปลูกจักสามสิบต้นนี่ลองเบิ่ง ลองเรียนรู้กับฝรั่งเบิ่งว่า เราสิเฮ็ดเป็นบ่ แล้วเราสิมีเวลาให้มันบ่นั่นน่ะ ถ้าเรียนรู้เออ เป็นแล้วเข้าใจแล้วว่าเฮ็ดจั่งใด เราค่อยขยายครับ อันนี้ขยายนี่เราก็บ่ต้อง บ่ต้องไปซื้อพันธุ์ไสครับ หัดตอนกิ่งฝรั่งสามสิบต้นเจ้าของนะครับ หัดตอนเบิ่ง ถ้ามันติดรากก็เอาลงถุงครับถุงดำ แล้วก็ซื้อดินปลูกมาเอาลง แล้วก็เราก็รดน้ำให้มันอยู่ในเรือนเพาะชำเราครับเฮ็ดขึ้นไว้ พอมันติดมันก็สิแตกตาน้อยๆออกตรง กิ่งฝรั่งนะครับ แสดงว่ารากเขาเดินเรียบร้อยแล้วครับ เราก็เอาจากนั่นแหละครับไปขยายต่อเราบ่ต้องไปซื้อเขาดอก ซื้อก็ค่าขนส่งแพง บางเจ้าเขาบ่ค่อยอยาก ขายให้ เขาย้านเราไปขายแข่งกับเขาครับ มื้อนี้ก็จั่งว่าแหละครับก็มาห่อฝรั่งคือเก่าเนาะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยครับ กด ซับสไครบ์ เพื่อที่จะให้เป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปเนาะครับ ส่วนผมก็ บ่ได้หวงวิชาดอกครับ ถ้าคอมเมนต์ อยากรู้อันใด ผมสามารถบอกได้ผมก็สิบอกเนาะครับ เรื่องใดผม บ่สามารถบอกได้ ผมก็สิเอาไว้ก่อนครับบางทีผมก็บ่ได้ เก่งมาจากใดดอก ส่วนมากก็สิเป็นประสบการณ์เนาะครับในการปลูกฝรั่งผม ผมก็ปลูกมาแล้วสิบปีนะครับ ประสบการณ์มันก็ช่วยผมนะครับ ในการเรียนรู้กับ การปลูกฝรั่ง ก็ บ่มีหยังหลายเนาะครับ ก็ขอฝากช่องด้วยนะครับสวนฝรั่งออนทัวร์ คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะครับ สวัสดีครับ